ถ้า laibaht กดตัวหด หัว laibaht จะหายไปปะ ทุกคนว่าถ้า laibaht กดหดตัวหัว laibaht จะแบบปรุบเข้าไปในชุดปะ ทุกคนว่าทุกคนจะได้เห็นความลับ VTuber ปะ ได้เห็นความลับ VTuber ปะ หายเลยเหรอ จริงเหรอ <laughs> ลองเหรอ นี่ <laughs> น่าเกลียด <laughs> รอ fan art อยู่นะ
laibaht ไม่เข้าใจคำถามค่ะ ช่วยเขียนภาษาคนมาได้ไหมคะ
รอ fan art อยู่ รอ fan art รอ fan art ร่างนี้อยู่ รอ fan art <laughs> ไม่ว่าให้แน่ๆแล้วหนึ่งโถ่เอ้ย
มี
ทำไมกันความหวังเพียงหนึ่งเดียวของหนู ทำไมพี่โทล่าถึงไม่ทำให้ ทำไม ทำไม <laughs> ทำไมพี่โทล่าไม่ทำให้หนู ทำไม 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 ผมว่ามันแปลกๆ ผมว่ามันแปลกๆ ทำไมทุกคนเงียบ
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ คุณอาจิบานะ คุณกับผม
ทุกคนพิมพ์อะไรก็ได้มาหน่อยสิ อะไรก็ได้ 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 เอ้ย ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย ไอ้พวกชั่ว ไอ้พวกชั่วไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าชวนเขาคุยที ไม่ใช่อะไรก็ได้แบบนี้ ไอ้พวกชั่ว ไอ้พวกชั่วลงนรกไปให้หมดซะ ไอ้พวกเวร ไอ้พวกมารศาสนา ตกนรกไปซะ ค่ะ เดี๋ยวผมหาวิธีตัด HIGHLIGHT ก่อน ทุกคนเตรียมบทกัน laibaht นะ เดี๋ยว laibaht จะพูดว่าอะไรนะ ทุกคนอยากเห็นความลับ VTuber ไหมแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าอยากเห็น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 อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคน อยากถ้าทุกคนถ้า laibaht กดย่อตัวทุกคนอยากเห็นความ ทุยเอาใหม่ใหม่ ถ้า laibaht กดย่อตัวจะเห็นความลับ VTuber ทุกคนอยากเห็นไหม อยากรู้ไหมว่าถ้าย่อตัวลงไปในร่างนี้มันจะเป็นยังไง อยากเห็นเหรอ ได้ เสร็จแล้วขอบใจ มีโมเมนต์ไม่ตัดคลิปช็อตละ